Deal damage to saucer piloted by opponent เราจะต้องทำ damage ใส่ UFO ที่มีศัตรูขับอยู่ เมืองที่เราควรไปลงนะคะ ก็คือเมืองที่มันมี UFO บินอยู่ ชื่อมันจะเป็นสีม่วง เมื่อเพื่อนๆเข้าไปที่เมืองแล้วใช่ไหมคะ ให้ทำการหาอาวุธ แล้วก็คอยว่าศัตรูเนี่ยเขาจะขึ้น UFO เมื่อไหร่ เราก็ยิงเมื่อนั้น แต่ทรายไม่แน่ใจว่าการที่มันมีไอเอเลี่ยนหรือว่า Trespasser มันขับอยู่อะค่ะ มันจะนับเป็น opponent ให้ไหม เพื่อนๆ เมื่อ quest เข้าแล้วใช่ไหมคะ ลองไป test ดูก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าทรายทำคลิปนี้เนี่ยตอนที่ quest มันยังไม่เข้าเป็นการทำ quest เอาไว้ก่อน ดังนั้นทรายเลยจะไม่แน่ใจว่าเราสามารถยิง UFO ที่มันมีไอ Trespasser อยู่ได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็คือง่ายมาก แต่ถ้าไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องรอศัตรูเนี่ยเขาขึ้นยานก่อนแล้วก็ค่อยยิงถึงจะได้นะคะ ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆ อย่าง Lazy Lake อะไรพวกนี้เนี่ย ถ้ามี UFO ใช่ไหม มันก็จะมีคนขึ้นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นไปคอยซุ่มรอทำ damage อะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ถือว่ายากเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดรอที่เมืองเล็กๆ นี่ก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะต้องทำจำนวนทั้งหมดประมาณ 300 หน่วยค่ะ อย่างทรายที่ไปรอที่ Boney Burbs นะคะ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้ UFO เท่าไหร่ใช่ไหม แล้วก็ต้องรอนานมากกว่าจะมีคนมานะคะ แล้วพอเห็นเขาขึ้น UFO ปุ๊บทรายก็รีบยิงทำ damage ก่อนเลยค่ะ กลัวว่าจะไม่ได้ footage มาให้เพื่อนๆดูนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ ก็ยิงยาน UFO ที่มันเป็นไอเอเลี่ยนหรือ Trespasser ขับก่อนนะคะ ถ้าได้ก็ยิงไปจนกว่าจะครบ quest แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องรอลำที่มันมี opponent หรือว่าศัตรูเขามาขับค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่างของจอ ถึงหน้านี้แล้วพิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept ค่ะ การใส่โค้ดให้ทรายก่อนซื้อสินค้านะคะ เพื่อนๆได้ของทรายก็ได้ค่าขนม และถ้าหากว่าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้ได้เลยค่ะ